เลยทุกเรื่องเลยหรือพี่เดียวสุริยนต์วันนี้อาพูดก็แซ่บอยู่อ่ะ
ใครเดียดาราเมืองนอกใครอะแบรดพิตต์เหรอ
ของไทยก่อน
ของไทยด้วย
ถ้าไทยไม่มีเนาะ
ถ้าไทยไม่มี
ไม่ชอบ
ไม่ได้เป็นผู้ชายแล้วอ่ะคนที่อยากดูเขาไม่ได้เป็นผู้ชายแล้วเขาเป็นไทย
ทำไมคะ
เออ
อะไรอ่าฮะ อ่ะพี่เดียวก็ได้ปลอดภัยลูก
พี่เวียได้ไหมปลอดภัย
เออพี่เดียวปลอดภัย
พี่เวียปลอดภัย
อ่าฮะอ่ะเพราะว่าทำไมอะคะ
เพราะว่าพี่เวียดูเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเอง sport healthy มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าถอดมาก็คงไม่อายใคร
อ่าฮะ อืมอือฮึ
ปีนี้
ใคร
ใช่เพราะว่าเขาเป็นนักดูแลตัวเองปีกล้าม
เหมือนกันไปหมดแล้ว แต่ว่าต้องย้อนกลับมาดูล่างๆนิดนึงเพราะว่าหลังๆต่างคนต่างเยอะงานเยอะเราก็ไม่ค่อยแต่ถ้าล่างๆมาจะจะจะเยอะ
ว่าแบบนี้เขาถอดเสื้อไงพี่แท็กหรือว่าหน้าอกเห็นอะไรอย่างงี้ ตอกกลางๆลูกนะอะไรนะตอกกลางๆให้เราดูสูงๆเล่นๆอะไรเงี้ย
เขามี
เออว่าชอบคนที่อะไรเงี้ย หนึ่งอะไรเงี้ยอย่างเช่นว่าเออ ทำไมชอบทำไมขาสวยจัง อะไรอะไรเงี้ยเออออกแนวอย่างเงี้ยนิดนึง
ชอบทำชอบทำผมทรงอะไร
อืมอาจจะหนึ่ง
เอ่อออกกำลังกายบ้างไหม กินข้าววันละกี่มื้อ
อ่าฮะ
ทำไมขาสวยจัง
อ่า
อยากสูงไหม
<laughs> แรงอ่ะ อ่ะข้อสุดท้าย
แม่ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอห้าเหรอ
แล้วแล้วค่ะแล้วค่ะ
โอเค thank you thank you ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่าครับ ห้องนี้นะคะ